หน้าแล้งปีนี้น้ำแห้งกว่าทุกปี น้ำกินต้องไปตักเอาจากบ่อกลางทุ่งนาที่ชาวบ้านช่วยกันขุดขึ้นอยู่ในที่ดินของตาไหว ช่วงสายแดดยังไม่แรงนักพวกเด็กสาวจะชักชวนกันไปหาบน้ำ มักจะเรียกเด็กเล็กตามไปด้วยอีกสองสามคนเพื่อให้ไปกันเป็นกลุ่ม เด็กชายน้อยจึงได้ติดสอยห้อยตามไปด้วย เด็กชายร่างผอมพุงป่องพัฒนาด้านการพูดจัดช้า ผิดกับพี่น้องแฝดชื่อว่าบัวผัดกับบัวเขียวเด็กข้างบ้านจะพูดเก่งมาก เด็กอายุยังไม่ถึงเกณฑ์เข้าโรงเรียนจะมีเวลาตามพี่สาวไปทุกที ถ้ามีเวลาพี่สาวจะสอน เด็กชายน้อยอ่านเขียนจนสามารถอ่านออกเขียนได้บ้างแล้ว อ่านหนังสือได้ฉาฉานผิดกับตอนพูดจาปกติ เป็นเด็กใฝ่รู้มีแววเรียนเก่งติดที่การพูดดูซื่อ พี่สาวเกรงวันหน้าจะไม่ทันคน เอื้อยบัวตองปีนี้อายุสิบสี่กำลังเป็นสาวผิวขาวเหลืองอมนวลสองแก้มมีเลือดฝาดมักมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่แวะเวียนมาพูดเกี่ยว ติดอยู่ที่พ่อแม่ยังหวงด้วยอายุยังน้อยนักจึงให้ขึ้นเรือนไป ลูกสาวหลายบ้านได้ผัวตั้งแต่สิบสี่สิบห้า เวลาคลอดลูกทีลำบากกันมาก ดังนั้นลูกสาวบ้านนี้จะออกจากบ้านทีพ่อแม่ก็เป็นห่วง กลัวว่าไอ้หนุ่มจะมาดักฉุดเอา วันนี้พ่อกับแม่ไปเกี่ยวหญ้าคาแต่เช้ากลับมาก็คงเย็นเกรงกลับมาจะขาดน้ำกิน เอื้อยบัวตองเลยชวนคำล่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันไปหาบน้ำ ได้คู้ไม้ไผ่มาหาบแล้วพากันออกจากบ้าน มีบัวผัดกับบัวเขียวสองเด็กแฝดตามไปด้วย เอื้อยไม่ลืมจะเรียกน้อยที่กำลังเล่นกับเพื่อนไปด้วยเพราะเห็นว่าพาออกไปไกลจากบ้านได้ ท้องนามองดูเหลืองฟาง ทำให้คนมองแสบพร่าตาไม่น้อย ยิ่งนานเปลวแดดเริ่มเต้นอยู่เหนือต่อสั่งข้าวที่ยุบโสมบางถูกไฟไหม้เป็นวงกว้าง เดินผ่านไม่ยากนัก ด้วยแต่ละคนเท้าเปล่าเหยียบกรวดเหยียบหินจนชินไม่รู้สึกรู้สา แต่ถ้าแดดแรงมันแสบไปทั้งตัว ด้วยอย่างอายุน้อยจึงทนกันยังไม่ไหว ตลอดทางเดินไปบ่อน้ำ น้อยมักเพลิดเพลินไปกับตั๊กแตนตัวสีเขียวสดเหมือนหญ้าอ่อน เวลามันบินจะกระพือปีกด้านในที่บางใส สีออกแดง บางทีมันเกาะคันนานิ่ง จนเด็กชายย่องเข้าไปใกล้คว้าก้อนดินปาใส่ไม่ได้หมายให้ถูกตัว มันก็บินหนีไปอีกเป็นที่ชอบใจ จนเอื้อยร้องเรียกเพราะเห็นเดินล้าหลังผิดกับบัวผัดบัวเขียวแทบจะเกาะผ้าถุงพี่สาวไปตลอดทาง ช่วงหนึ่งไปเจอดินขาบ ในร่องในรูมันมีงูเป่าเลื้อยออกมาทำให้เด็กผู้หญิงตกใจกลัว งูเป่าหรืองูปีแก้วบางครั้งอยู่เป็นกลุ่มเรียกว่างูเป่าหมู่ พวกเด็กผู้ชายมักเอาไม้เขี่ยให้มันไล่เป็นที่สนุกสนาน บ่อน้ำอยู่ถัดจากดอนหินดาน น้ำมวกสีขุ่นขาวเหมือนน้ำล้างข้าว สองเอื้อยช่วยกันตักอย่างระวังใส่คูไม้ไผ่ น้อยรู้สึกกระหายน้ำจึงก้มลงเอาหน้าลงไปดื่มเลยถูกดูเอาเพราะจมูกกับแก้มมีแต่ขี้มูก แล้วไปเด็ดใบไม้มาทำเป็นกรวยตักมาให้ดื่ม กระท่อมหลังนั้นอยู่เลยจากบ่อน้ำโดยมีต้นโพขั้นกลางแวดล้อมด้วยต้นไม้ทำให้ดูเถิบ มียายแก่คนหนึ่งเดินออกมา หลังแกจะงอเดินเหมือนคนป่วย คือค่อยสืบเท้าไปอย่างเชื่องช้า ก่อนจะเดินลับหายเข้าไปในดงกล้วย ในมือถือมีดเหมือนว่าจะไปตัดเอาใบตอง คำล่าทันเห็นเลยสะกิดเอื้อยบัวตองให้มองตาม ยายคนนั้นจะต้องเป็นยายคำกองที่คนในหมู่บ้านลือกันว่า แกเป็นผีโพง หลังจากตาไหวตาย ยายแกก็ป่วยนอนสมอยู่ในบ้าน พอมีข่าวลือเรื่องผีโพง พวกลูกหลานเลยพามานอนเฝ้ากระท่อมคอยส่งข้าวส่งน้ำมาให้ นานทีจะได้เห็นหน้า แม้ว่าจะมีชาวบ้านมาตักน้ำที่บ่อแห่งนี้ประจำ เขาลือกันว่าคืนเดือนดับแกจะออกมานะระวังตัวให้ดี พอเย็นหน่อยก็ไม่มีใครกล้ามาตักน้ำแล้ว คำล่าเตือนเอ้ยบัวตองเสียงไม่เกินกระเสียบ แล้วพากันเอาคานหาบน้ำขึ้นบ่าจะต้องเร่งตักให้เสร็จ จะได้เอาเวลาไปช่วยผู้ใหญ่ทำสตวงไปเซ่นไหว้ภูตผี ด้วยวันพรุ่งนี้เป็นวันศีลใหญ่หรือวันพระใหญ่ ทุกคนจะหยุดการงานเพื่อไปทำบุญที่วัด แล้วกลับมาทำพิธีสังเวยให้แก่ผีปู่ย่าบรรพบุรุษรวมทั้งสัมภเวสีทั้งหลาย พอทุกคนมาถึงหมู่บ้าน เด็กชายน้อยต้องตื่นตากับตุงใจที่ถูกนำมาประดับไว้สองข้างทางมุ่งหน้าสู่วัด บางบ้านจะตั้งต้นตัวคานปอยหลวงให้ชาวบ้านมาร่วมบุญที่เรียกว่าหอมปอย พรุ่งนี้ก็จะนำไปถวายพระที่วัด จะมีพิธีแห่กันอย่างสนุกสนานเพื่อจะนำเงินปัจจัยไปร่วมสร้างถาวรวัตถุอีกมาก ปีก่อนเอื้อยบัวตองพาน้อยไปดูกลุ่มแม่บ้านฟ้อนแหลบ ต่อมาก็มีขบวนผีตาโบ เด็กหลายคนร้องไห้ตกใจกลัวแต่เด็กชายน้อยไม่กลัว พอกลับถึงบ้าน เด็กชายน้อยได้วิ่งข้ามขวางดินหมายจะนำเรื่องของยายคำกองเป็นผีโพงที่ฟังจากปากเอื้อยบัวตองกับคำล่ามาตลอดทางไปบอกเล่าให้กับสิงห์คำ เพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นเด็กเลี้ยงควาย นิสัยห้าวไม่กลัวใคร ปกติจะนอนห้างนาเฝ้าฝูงควายอยู่คนเดียวไม่กลัวผีสางอาทิตย์หนึ่งจะกลับมาเอาข้าวสาร ใจหนึ่งก็แอบมาดูหน้าบัวตองด้วยแอบรักตั้งแต่สมัยเรียน สิงห์คำเรียนได้แค่ป สอง ก็ต้องออกมาทำงานรับจ้างแต่ติดที่เป็นคนปากหนักพูดจาเกี้ยวสาวไม่เป็นเลยทำทีสนิทกับน้อย คอยป้องกันพวกเด็กเกเรมารังแกเพราะน้อยดูจะเป็นเด็กใสซื่อไม่ทันคน คืนนี้มานอนเฝ้าห้างกับไอ้ก็ได้ แล้วกลางคืนจะพาไปดูยายคำกอง แต่อีป้าอีแม่คงไม่ให้ไป ก็ไปขอสิเป็นลูกผู้ชายจะกลัวอะไร เด็กชายน้อยถูกดุจนเกิดแรงเหิด ด้วยใจอยากรู้ผีโพงคืออะไรจะได้เอาไปคุยกับเพื่อนบ้าง มันจะเหมือนในละครวิทยุธานินที่เอื้อยบ่อตองชอบเปิดฟังตอนดึกหรือเปล่า มันจะชอบทำเสียงแหบๆแล้วหัวเราะเสียงในลำคอ เดี๋ยวจะร้องโหยหวนก่อนถูกกระชากไส้ออกมา คิดพออึดใจเดียวจึงรับปากจะไปด้วย ไอ้คำสิงจึงนัดหมายตอนเย็นจะมารับ หลังจากนั้นจึงเที่ยววิ่งเล่นหาดูพวกผู้ใหญ่ทำสัตว์ตวง คือภาชนะทำจากกาบกล้วยสำหรับใส่ของเซ่นไหว้ภูตผี คนแก่ข้าบุหรี่ขี้โยมือเต็มไปด้วยเส้นเอ็น จับวัสดุมาพันเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วใช้ไม้ไผ่เหลาไปให้แหลมเสียบให้คงรูปกับหาวัตถุมารองเป็นผืน บางอันอาจจะแบ่งเก้าห้องสำหรับพิธีส่งเคราะห์ ของที่บรรจุข้างในมี รูปปั้นดินเหนียวรูปคน รูปสัตว์ต่างๆเช่น ช้าง วัว ควาย เสือ งู ไก่ นอกจากนี้ก็มีกล้วย อ้อย หมาก พริก บุหรี่ ข้าวสุก อาหารคาวอาหารหวาน คนแก่คนนั้นยังประกอบพิธีเองด้วย โดยจะนำสัตว์ตวงนั้นไปวางยังทางสามแพร่งและจุดธูปเทียนบูชาภูตผีปีศาจ ยกสตวงขึ้นจบเหนือศีรษะแล้วกล่าวอัญเชิญภูตผีปีศาจเทวดาอารักษ์ให้มารับเครื่องเซ่น แล้วจึงวางสตวงไว้ โดยปล่อยให้นกกามากินของในสตวงนั้นเป็นอันเสร็จพิธี อย่าเข้ามาใกล้บะลูกล่า หมายจะดีดตาเอา พ่ออุ้ยพ่ออุ้ยเอาอะไรมันมากินของเส้น ก็นกไงจะถามย่าหยัง ไม่ใช่นกใครอ่ะ น้องน้อยถามตามประสาซื่อคนแก่ยืนคอแข็ง เรื่องอะไรจะหันไปมอง เด็กวัยนี้จิตยังบริสุทธิ์มักเห็นในสิ่งที่ผู้ใหญ่มองไม่เห็น ช่วงเย็นพ่อกับแม่กลับมาจากเกี่ยวหญ้าคากำลังใช้กระบวยตักน้ำจากหม้อดินมาเดิมน้อยก็เข้ามาได้ขออนุญาตไปนอนกับไอ้สิงคำ แรกไม่ให้ไปเพราะยังเด็กอยู่ แต่น้อยฉลาดพอชวนบะโอไปเป็นเพื่อนด้วย พ่อเห็นว่าลูกชายควรฝึกตัวเองให้แข็งแรงเผื่อวันหน้าน้อยจะทำงานรับจ้างแบบไอ้สิงคำ บ้านหลังไหนที่มีนาเยอะจะมีควายเอาไว้ใช้แรงงานเยอะจำเป็นต้องจ้างคนมาดูแล โดยมากจะจ้างเด็กจ่ายค่าจ้างเป็นข้าวเปลือกภายหลังเก็บเกี่ยวเสร็จ สิงคำสะพายย่ามใบเก่าที่เนื้อผ้ามันก้านด้วยเหงื่อกับโพกผ้าขาวม้าสีซีดจาง เหน็บหนังกระติกที่เอวแอบมองมาจากนอกรั้วมีต้นมะลิพุ่มใหญ่เป็นฉากบัง ผิวปากดังไปที่บัวตองที่กำลังล้างผักอยู่ชานหลังบ้านผ้าถุงเลิกสูงจนเห็นขาอ่อน บัวตองคิ้วขมวดก่อนจะฮึดฮัดลุกขึ้นยกกระมังสาดน้ำข้ามรั้ว สิงคำผีบ้าแอบมองเธออีกแน่ ตัวก็ดำหัวค่ำแบบนี้เห็นแต่ฟัน เจ้าเด็กหนุ่มสลัดน้ำจากหัวเรียบวิ่งไปทางหน้าบ้านน้อยกับบาโอรออยู่พร้อมเดินทางแล้ว พอออกนอกทุ่งก็เจออาวจันเตบกับอาวอินถากำลังเผาไม้ดูกกันมีเด็กเล็กวิ่งเล่นรอบกองไฟ สิงคำหยุดพูดคุยด้วยเลยถูกถาม ไม่กลัวผีหรือคืนนี้เขาปล่อยผีมารอรับเอาส่วนบุญจากญาติ เด็กหนุ่มสั่นหน้าบอกไม่กลัวแต่น้ำเสียงไม่สู้ดีนัก อาวจันเตียบเจียมเห็นฟัน ถ้าไม่กลัวทำไมไม่ชวนลูกลาอาวโศกกับอานี ไปนอนเฝ้าด้วย กองไฟที่ใช้เผาลนไม้ดูกกันใช้เชื้อเพลิงจากหญ้าคาที่สางทิ้งเมื่อตอนกลางวัน ไม้แต่ละอันยาวกว่าสองวาที่ถูกเหลาให้มนแล้วนำไปหมกคนจนอิ่มตัวก็จะนำมาลนไฟ วิธีการเช่นนี้เพื่อป้องกันมอดกิน อีกไม่กี่วันพ่อก็คงทำแบบนี้ หลังคามันแห้งกรอบมากแล้วจะต้องเปลี่ยนก่อนหน้าฝนจะมา เด็กชายน้อยเคยเห็นแม่กับพี่สาวนั่งสานอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ส่วนประกอบหลักก็มีหญ้าคาที่คัดไว้ดีแล้วกับไม้ดูกกันรัดด้วยเส้นตอกจากไม้ไผ่ ไฟจากหญ้าคาลุกสูงแต่ไม่มีถ่าน เด็กซนหลายคนวิ่งลุยไฟอย่างสนุกสนาน แต่น้อยไม่เอาด้วยมันมีแต่เด็กโตที่เล่นได้ ขาสั้นวิ่งไม่เร็วพอเลยถูกไฟลนจนเส้นผมหงิกงอไปกระจุกหนึ่งกลับบ้านไปโดนแม่ตีอีก เสียงกองปูจาที่พระเณรในวัดตีด้วยจังหวะถี่รัว ได้ยินไปทั่วหมู่บ้านอาจได้ยินไกลไปถึงกระท่อมของยายคำกอง กองชนิดนี้จะตีเนื่องในโอกาสสำคัญ แต่คืนนี้เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าแล้วบอกกล่าวชาวบ้านพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญให้นำอาหารคาวหวานมาทำบุญที่วัด เอาอินทาชี้มือมาที่น้อยกับบาโอ ถามย้ำมาว่าไม่กลัวหรือคืนนี้เขาปล่อยผี บาโอทำท่าลังเล แต่น้อยสัตว์หน้าบอกไม่กลัวคืนนี้จะพากันไปดูผีโพง สิงคำเลยรีบคว้าแขนขอตัวไปก่อน การเดินทางตอนกลางคืนต้องมาไกลจากบ้านครั้งแรกของน้อยรู้สึกตื่นเต้นอีกใจก็คิดถึงบ้าน พอหันไปมอง นอกจากแสงจากกองไฟเผาหญ้าคาแล้วบ้านแต่ละหลังดูมืดมาก ไม่เกินทุ่มก็พากันดับไฟเข้านอนกันแล้ว น้ำมันก๊าซเติมตะเกียงต้องซื้อหาราคาแพง น้อยเคยถูกใช้ให้หิ้วขวดไปซื้อที่ร้านค้ากลางหมู่บ้าน น้อยเดินสะดุดคันนาบ่อยรู้สึกเจ็บเหมือนเล็บเท้าจะฉีกต้องเอาไฟฉายมาส่องทางใส่ถ่านตาไก่สามก้อน ขอมาจากเอื้อยบัวตองที่ชอบใช้กับวิทยุ ต่างจากบาโอที่เคยไปกับพ่อไปก้านเขียดมาแล้ว สะพายข้องกับคาดไฟที่หน้าผากมาพร้อมเดินนำหน้าเคียงกับไอ้สิงคำ ไม่นานก็มาถึงดอนตาไหวอันเป็นที่ตั้งกระท่อมของยายคำกอง กลางวันมีต้นไม้เยอะ กลางคืนยิ่งดูมืดน้อยจะไม่ได้แล้วกระท่อมอยู่ตรงไหน ทันใดนั้นบาโอก็ร้องเอะอะแล้วชี้ไปที่ดวงไฟที่ไหลเป็นทางยาวคล้ายคนถือตะเกียงเดิน สิงทำท่าขึงขังดึงหนังสติ๊กออกมาพร้อมกับกระสุน บอกอย่าไปกลัว มากับอายไม่มีอะไรต้องกลัว ไฟดวงนั้นหยุดนิ่งแล้วลอยกลับเข้าไปในดง เห็นเป็นเงาของยายแก่เส้นผมบนหัวฟูเป็นพุ่มเดินมุ่งหน้าไปที่กระท่อม พอเข้าไปแล้วแสงไฟลอดออกมาจากรอยแยกของผนังก่อนที่จะดับลงมืดมิดเหมือนเดิม น้อยคิดว่ายายคำกองออกมาดูมากกว่า ที่น่าแปลกคือ ทำไมเดินไวนักทั้งที่เมื่อตอนกลางวันเห็นเดินเหมือนคนป่วย ผีโพงเป็นแบบนี้หรือไอ้สิงคำ ผมว่าเราไปหาส่องเขียดดีกว่า อย่าพูดสิเดี๋ยวมันกลับมา สิงคำเอามือป้องปากร้องห้ามไม่เกินกระเสบ บาโอพูดขึ้น ไหนๆก็มาแล้วชวนกันไปหาก้านเขียดดีกว่า น้อยก็พลอยคิดเหมือนกันไม่เห็นน่าสนใจเลย ไม่เห็นเหมือนในละครวิทยุช่วยกันไปหาเขียดดีกว่า ด้วยยังจดจำรสชาติของน้ำพริกเขียดจิ้มกับผักลวกได้ดี พ่อกับแม่ยังชมน้อยกินเผ็ดได้เก่ง ตอกสังข้าวถูกไฟไหม้เป็นวงกว้างหลายไร่ทำให้ใช้แสงไฟส่องหาได้ง่าย สิงคำคอยสอน ดวงตาของเขียดเป็นอย่างไร มันจะสะท้อนแสงไฟเป็นสองดวงสีแก้มส้ม ระวังอย่าสับสนกับตาของแมงมุมมันสว่างคล้ายกันแต่ออกสีเงินเจิดจ้ากว่า บาโอได้เขียดตัวแรกแล้วตามมาด้วยตัวที่สอง น้อยยิ่งใจคอไม่ดีจะเหลือให้จับสักตัวไหม เพราะไฟฉายของตนเองไฟไม่แรงเท่าเขาที่ใช้แบตเตอรี่ส่องได้มากกว่า ในที่สุดน้อยก็จับได้ตัวแรก สิงคำชี้ให้ดูตาเขียด จนในที่สุดน้อยก็รู้จัก ค่อยๆย่องเข้าตะคุบเอาตัวมันลื่นและเย็นเป็นเมือก บาโอรีบเอาข้องมาใส่บอกได้มาครึ่งข้องแล้วไม่เคยได้เยอะขนาดนี้ เวลาตอนนั้นน่าจะสามทุ่ม น้อยรู้สึกง่วงจนหาวออกมาหลายทีด้วยไม่เคยนอนดึกขนาดนี้ สิงคำชี้ไปที่กระท่อมหลังหนึ่งบอกเข้าไปนั่งพักเอาแรงกันก่อนถ้าง่วงก็นอนได้เลยดึกๆจะออกหากันอีกที ในยามเอื้อยบัวตองใส่ผ้าห่มมาด้วยผิดกับบาโอนอกจากแบตเตอรี่กับข้องแล้วไม่ได้เอาสัมภาระอื่นมาเลยมาขอนอนเบียดด้วย กระท่อมไม่มีผนัง มันเปิดโล่งรับลม ส่วนสิงคำนั่งกอดเข่าหลังพิงเสา ยิ่งดึกยิ่งรู้สึกหนาวผิดปกติจนฟันกระทบกัน แม้จะเป็นคืนเดือนมืดแต่เป็นที่โล่งกว้าง สายตาที่ชินกับความมืดจึงมองไปได้ไกล หมอกบางคลุมเครือทอดต่ำเหนือต่อสั่งข้าว สิงคำมองจ้องไปที่แสงไฟสีส้ม มันลอยไปมา ยิ่งนานยิ่งเข้ามาใกล้กับทอมจะต้องเป็นยายคำกองผีโพงออกหากินเขียดแน่ เห็นจะอยู่แถวนี้ไม่ได้แล้ว สิงคำเขย่าตัวน้อยกับบาโอให้ตื่นจะต้องรีบย้ายทันทีแม้จะยังหลับไม่อิ่ม เด็กสองคนก็เดินตามอย่างว่าง่าย น้ำค้างยามดึกเกาะหยอดยาสูงท่วมเอวเด็กน้อย ตอนเดินลุยผ่านทำให้รู้สึกระคายผิวไม่น้อย สิงคำคอยหันมาดูเด็กสองคนที่เดินตามหลังจนผิดสังเกต บะโอไหนข้องล่ะทำไมไม่เอามาด้วย คงจะลืมไว้ที่กระท่อมแน่ ถึงจะกลัวแต่ไม่อยากเสียของในเมื่อเดินมาไม่ไกล แสงไฟจากยายคำกองยังมาไม่ถึงเลยพากันเดินย้อนกลับ ทันใดนั้นความมืดได้ถูกเปลี่ยนจากแสงสว่างกระทันหัน ทุกคนต้องเงยหน้ามองขึ้นไปมันอยู่สูงมากส่องสว่างมาถึงพื้นดินแผ่วงกว้างห้าสิบเมตรเห็นจะได้ แสงมันออกสีฟ้าไม่กระจ่างตาแค่พอให้มองเห็นใบหน้ากันได้ เสียงคำก็บอกไม่ถูกมันคืออะไรในเมื่อเคลื่อนผ่านไปช้าๆ ก่อนจะหายวับไปจึงกลับมามืดมิดอีกครั้ง ด้วยหมายใจจะย้อนกลับไปที่กระท่อม จนแล้วจนรอดยังหาไม่เจอ แสงไฟประหลาดได้ลอยลงมาคราวนี้ขนาดของมันเล็กลงลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อยจนเห็นแต่ศาลหลังหนึ่งตั้งอยู่ จากนั้นแสงไฟก็ดับ สิงคำฉายไฟตามต้องสะบัดหน้าแรง เมื่อเห็นข้องใส่เขียดวางอยู่ใต้ศาล บะโอจับได้ข้องของตนเองเลยรีบไปเอา ปรากฏว่ามันถูกเปิดฝาออกเขียดได้มาหายไปหมดบะโอร้องไห้โฮ สิงคำตามมาฉายไฟดูตามพื้นดิน ก็ต้องตกใจ เมื่อได้เห็นซากเขียดที่ถูกกินเหลือแต่ส่วนหัว เลยถีบศาลหลังนั้นล้มด้วยความโมโห ทันใดนั้นแสงไฟสีฟ้าได้สว่างวาบขึ้นเหนือหัวอีกครั้ง คราวนี้สิงคำเอาน้อยขึ้นขี่หลังแล้วจูงมือบ่าโอให้วิ่งตามมุ่งหน้าไปทางดอนตาไหว แม้มันจะเคลื่อนที่ได้ช้าแต่ก็ตามหลังมาจนมาถึงชายดงต้นกล้วย เห็นคนถือตะเกียงเดินออกมา เป็นยายแก่ผมบานเป็นพรมแสงจากตะเกียงทำให้เห็นเบ้าตาเหลือกแกได้ร้องถาม พวกสูมาเที่ยวหาอะไรคืนนี้ ไม่รู้จักกลัวกันบ้าง ไปไป กลับบ้านไปยายจะไล่มันเอง น้อยพอขึ้นหลังสิงคำก็หลับไปทันที จึงไม่ได้รับรู้ผีโพงหน้าตามันเป็นยังไง จะทำเสียงแหบและหัวเราะพองคอเหมือนในละครวิทยุไหม ตื่นเช้ามาที่บ้านพี่สาวพาอาบน้ำแล้วแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่ จะพาไปเที่ยวงานวัดเหมือนเช่นปีก่อน เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ยายคำกอง ขอบพระคุณครับ